ติดที่หนึ่งครับ ไปเที่ยวน้ำตกครับ ที่มาเที่ยวน้ำตกวันนี้ พ่อไปหาที่นั่งครับ เออ ปวดฉี่เหมือนกัน ปวดใช่ไหม อ๋อ น้ำตกไหนมีปืนสงกรานต์ด้วยเหรอ ปืนฉีดน้ำด้วยเหรอครับ อุ้ย ฉีดใส่แม่หรือเปล่า ฉีดใส่แม่หรือเปล่า นู่นฉีดใส่ถังรถสามน้ำตกครับ พาทีมมาเที่ยวน้ำตกเหรอ ธารน้ำตก ธารน้ำตกนี่ ธารน้ำตก เดี๋ยวค่อยเติมน้ำตกอีกนะครับ รอพ่อมาก่อน พ่อมาแล้ว ตรงนี้ก่อนแล้วมั้ง นั่ง พ่อมาแล้ว ที่ ฮะ ยังไม่รู้ เขามาเก็บยังไงไม่รู้อะ เขามาเองอะมั้ง
มันสองอัน
เหรอ หรือไง 400 เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อดิ เอ้า เอ้า ทีม โน่นฉีดไปทางโน้น ฉีดไปทางโน้นครับ เออ นั่นแหละ ฉีดไปทางนั้น ระวังมันลอยนะ ดูพ่อดิ เอามาถึงตอนกี่โมง 10 โมงเหรอ น้องทีม กินอะไรมั่งวันนี้มาเล่นน้ำตก โอ้โห ดูหน้า ดูหน้า น้ำตก น้ำตกหรือว่าธารน้ำ อันนั้นเปื้อนหรือยังพี่นึ่ง
ยัง ก็พี่แกะใส่อยู่เมื่อกี้ เอาไปใส่อีก
เอาใส่อีกลูกอ่ะ คนเยอะอยู่นะ เมื่อกี้ก็ตกน้ำตรงกลางเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้เห็น เห็นตอนที่แบบเขากำลังไปช่วย
อ๋อ
แม่เขาไปยืนโวยวายอยู่
น้องทีม ทีมครับ โอ้ย เข้าหน้าแม่ ไม่เอา